หนึ่งไป
อื้อหื
มาเร็วเร็ว
อ
เร็วเร็วไอ้เจือบเลยเจือบเล
เก่งมาก
ย
อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ไป พร้อมยัง
มาเร็ว
พร้อมยัง
เร็ว
เหนื่อยอ่ะหนึ่งสอง
เหมือนเด็กเหมือนเด็กเหมือนเด็กนักเรียนนอกอ่ะใส่เสื้อผ้า
go
จริงร้อนแทบแย่
อื
โอ้ยเก่งมากลูกโอ้ยเก่งมากครับ
ม
ไป ไป โอ้ยมันเล่นได้แล้ว
เย้
ไป
ข้างนอกโหข้างนอก
นอกนอก มานอกอ่ะ
ไปยังปิดแล้วโอเคปิดแล้ว
อ๋อ
เอายัง
เอายังพร้อมยัง one
สู
เอากลางเลยอย่าอ่อนเลยเออ
อ่ะ
go
เอาเก่งมากลูกอ้าวไปหาพี่ส้มป่ะ หาส้มดิหาส้มไป ไปลูกไป
มันรู้ว่ามันมีกล้องเนาะ
เย้
อ้าว
เกือบเกือบ
เก่งมาก
เกือบ เกือบไม่ทัน
ป้าป้าป้า
โอ้ โตโตโต
หาแม่
โอ้เก่ง
ป้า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 
มันไป
ไม่รู้ก็ไม่บอก
ให้มันไป
อืมอืมเก่งมากลูก
เอ๊ะจับอะไรเขาเนี่ย
กับนมพุง
ไม่ใช่พุง